สวัสดีค่ะ Next Next Channel วันนี้
แม่นกจะมาบอกประโยชน์ของกระชายนะคะ รากของกระชายแก้ร้อนใน บำรุงธาตุ เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้ร่างกาย และถอนพิษต่างๆ เหง้าของกระชายช่วยรักษาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ท้องเฟ้อ แก้ท้องร่วง และช่วยขับปัสสาวะ น้ำกระชายมีสรรพคุณในการขับลมและปรุงเป็นน้ำมันหอมระเหยได้ ปรับฮอร์โมนในร่างกาย รักษาธาตุในร่างกายให้สมดุล บรรเทาอาการไซนัสอักเสบ จมูกไม่ได้กลิ่น ช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องอืด ลดการบีบตัวและอักเสบของลำไส้ ลดอาการวิงเวียนศีรษะได้ กระชายขาวช่วยต้านโควิด-19 จริง เมื่อปีพ.ศ. 2563 มีกระแสฮือฮาเรื่องกระชายขาวนะคะ สามารถต้านเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ โดยทางแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีได้เปิดเผยผลการวิจัยที่ระบุว่าในกระชายขาวมีสารสำคัญที่ช่วยลดจำนวนเซลล์และยับยั้งเซลล์ที่ติดเชื้อได้ ทำให้ในช่วงนั้นหลายคนนิยมนำกระชายขาวมาต้มเพื่อปรุงเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรสำหรับบำรุงร่างกายกัน ในปัจจุบันหากใครต้องการซื้อผลิตภัณฑ์กระชายขาวสกัด แนะนำว่าควรเลือกซื้อเฉพาะที่มีอย.รองรับเท่านั้น อีกทั้งควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ บริโภคผิดวิธีหรือบริโภคในปริมาณที่เกินความต้องการของร่างกาย ก็จะเป็นอันตรายได้นะคะทุกคน ค่ะ อย่างไรก็ตามหากต้องการดื่มน้ำสมุนไพรกระชายที่สกัดจากธรรมชาติ เพื่อใช้เป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกาย อาจไม่ได้มีข้อกังวลมากนัก ถ้าบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แต่ไม่ควรใช้กระชายเป็นยาในการรักษาโรคต่างๆด้วยตัวเอง เพราะอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เด็ก หญิงตั้งครรภ์ และผู้สูงอายุ ดังนั้นจึงควรปรึกษาแพทย์เพื่อให้ได้รับความรู้ที่ถูกต้องและคำแนะนำที่ถูกต้องก่อนเสมอนะคะ และไม่ว่ากระชายขาวหรือกระชายดำ ถ้าใช้ในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะเกิดการแพ้กันได้ ก็คือต้องปรึกษาแพทย์ในการที่จะนำมาใช้เพื่อรักษาโรคนะคะทุกคน คลิปนี้แม่นกก็นำประโยชน์ของกระชายมาบอก หากอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ และที่สำคัญถ้าจะนำมาเพื่อรักษาโรคโดยตรง ขอให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุดค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ